โดนเลี้ยว ปลาลิม ปลาลิมกินอาหาร สวัสดีครับปอเอกนะครับ วันนี้จะไปจอมปลานะครับ แต่วันนี้น้องเอกไม่ได้ไปตัวนะครับปอเอกจะไปคนเดียวนะครับ คือจะไปลองดูนะครับบ่อแถวแม่โจ้นะครับบ่อ น่าจะเป็นบ่อสาธิตนะครับ ไปลองดูว่าเก็บตกวันนี้จะเป็นอย่างไร ผลงานจะมีก่อนะครับ เดินทางกันเลยนะครับผมไปครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเนี่ยบ่อสาธิตครับ นี่คือลักษณะบ่อบ่อสาธิตนะครับ นะครับ นี่นานามากันสี่ห้าคันโอเคเดี๋ยวตั้งอุปกรณ์กันเลยนะครับ ประกอบเรียบร้อยละ เน้นสี่ห้านะครับวันนี้ เริ่มกันเลยดีกว่าครับวันนี้ยังมีผลงานก่อน ปลาเริ่มเข้า เป็นเม็ดขึ้นมาเต็มเลย ไป โดนเลี้ยว ปลาเนี่ย โอ้ มันมีปลา ปลาดุกเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โคตรปลานิล โอ้โห โคตรปลานิล ใหญ่เงา ไอ้ ไอ้ยา เช็คแล้วก็ เช็คแล้วก็ โอ้ อืม ได้เลี้ยว โอ้ ตื่นเต้นแล้ว คือ โอ้ โห โอ้ โอ้โห ใหญ่แล้ว อือ โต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  นี่ขนาดขวดน้ำกับตัวเปล่านะครับ โด โอ้ ตัวเล็กนะครับ คือเตะ โอ้ ไม่ได้ปะไซส์นี่หมื่นเลย มือสั่น เอาต่อ สวัสดีครับ
กาแฟผมมีครับ
กะ
ครับเดี๋ยวสักกำเดี๋ยวผมเอาไปซื้อให้บอกเนาะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเข้ามาให้ตัวกันได้พี่
เดี๋ยวก็บิดก่อน
ก็ได้พี่
ร้อยซาวครับ เอาเข้านี่เอาอย่างนี้ครับ
มีมีกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบอย่างนี้ก็ได้พี่
เป็น เป็นครับ
เอาคะน้าหมูก็ได้พี่ง่ายดิ
เอาคะน้าหมูนะครับเนาะ
ครับผม
ครับอันเดียวเราปั๊มเลยครับ
โอเค
เอากาแฟเนาะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นอาหารตกปลาครับเดี๋ยวผมไปซื้อกล่องให้กล่องมันหมด
มากินข้าวกันก่อนครับ อืม
กล่องมันหมดผมให้ใส่ถ้วยไป เอาเอาอย่างนี้ครับ
คะน้าหมูกรอบ จัดไป มงนี่เข้าดีขนาดนี้ เป๊ะเข้าดีขนาดนี้ กระโดดมงนี่เข้าดีขนาดแต่ เจ้าถิ่น เข้าดีเด้อมงนี่นะ ลุ้นต่อ งามไส้ กงยิงสักกำเนาะ โอ้ เข้าดีขนาดโมงนี่ จุบ โอ้ลุดมา จุบ โอ้ลุดมา โอ้ หลายดอกละ ดูครับ ปลาลิม ปลาลิมกินอาหาร เจียมครับ โอ้โห แน่นอนเลย ได้แล้วครับเป็นได้แล้ว แล้ว ใส่เบอร์เบอร์เลย อ่า เปลี่ยนครับเปลี่ยน อืม มาลองสองเจ็ดดูนะครับ แรงๆพอเพื่อจะโดนสักตัว ลุ้นๆครับ ปลาน้อยมันเข้าก่อนนะครับเนาะ ดีด้วยนะครับกับไปอีกอะวันนี้กะ ไม่ปามนะครับก็ได้ หนึ่งตัวนะครับสำหรับบ่อสาธิตวันนี้นะครับ เป็นปลาไซเบอร์เบอร์ครับ เนี่ย ได้สามตัวครับมีตัวน้อยสองตัวนะครับที่จะปล่อยไปนะครับเอาตัวใหญ่ๆนี้ไปกินตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ <laughs> อิ่มทั้งบ้าน ปลาปลานิลยักษ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สนุกสนานครับ หมู่นานาที่เปิ้นมาก่อนก็ได้นะครับส่วนตัวเองมาขวายเนาะครับก็ จับ ลำได้เนี่ยตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ก็ถือว่า ได้ปลาไปกินแล้วครับ ส่วนค่าบริการเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับต่อคันนะครับเปิ้นปล่อยปลาให้เนาะแล้วก็วันอาทิตย์เก็บตกก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้ว จันทร์อังคารจะอยู่ที่ร้อยสี่สิบร้อยสาบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่วนวันพุธนี่จะเก็บตกร้อยเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ ลองแวะเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะลองสอบถามเบอร์โทรไว้ให้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับโอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันตัวนี้นะขอบคุณจะนักที่เข้ามาให้กำลังใจกันตลอดนะครับขอบคุณครับผม กลับบ้านแล้วครับผมห้าโมงละ เหมือนเว้ยขนาดนะครับโอ้นี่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  ได้ไปย่างให้ลูกบ่าวแล้วครับ นี่ปลาเผาน้องก้าวกินไหม
ไม่สวย
ไม่ใช่ นี่
อืม
เป็นปลาเผาที่พ่อเอกได้มาวันนี้นะครับ
เอาไว้ทอดตำรวจ
โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเมนูวันนี้ก็คือปลาเผา